สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ เที่ยวบ้านน้องๆ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบมาแล้วค่ะทุกคน พี่ปอหายไปประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะสำหรับเที่ยวบ้านน้องๆวันนี้ก็กลับมาแล้วค่ะทุกคน โอ้ใครยังชอบอยู่ก็ขอเสียงหน่อยนะคะทุกคน จะได้มีกำลังใจทำนิดนึงไปเราไปดูหลังแรกกันเลยดีกว่านะคะ ชื่อบ้าน ที่ฟาร์มมีสองหลังค่ะ สร้างเองโอเค ไปดูกันเลยว่าน้องเขาสร้างอะไรบ้างนะจ๊ะ หลังแรกเห็นแล้วสีเขียวโน้น บ้านออกแนวบอกว่าชนบทนิดๆนะ ไม่นิดหรอก คือชนบทนี่แหละ <laughs> มา โอ้ยสร้างดีนะเนี่ย ไหน โอ้ยต้มอะไรอยู่เนี่ย โอ้โหระวังไฟไหม้บ้านนะ ระวังไฟไหม้บ้านนะคะ นี่จะเป็นแบบว่าซอยห้องนะนี่ อันนี้อะไรห้องนอน จะเป็นห้องนอนสอง สองเตียงแล้วมีทีวีด้วยมีนั่งเล่นอ่า คือครบในห้องเดียวไปเลยนะ เดินออกมาข้างนอกก็เจอเออเขาเรียกว่าอะไรนะทีวีอีกอันหนึ่ง คือบ้านรวยมากมีทีวีสองอันด้วย เฮ้ยบ้านใครมีทีวีเกินสองอันยกมือขึ้น เออส่วนใหญ่มันก็ต้องมีเกินสองอันปะหรือไงบ้านพี่ปอมีสองอันแต่ใช้แค่อันเดียวเพราะว่าอีกอันนึงไม่รู้จะให้ใครดูไงก็แต่ว่า ซื้อเครื่องใหม่ไงเครื่องเก่าก็ไม่ได้ใช้อ่ะเออบ้านใครมีทีวีเกินสองอันมั่งแบบว่ามีห้องนอนห้องนั่งเล่นอะไรอย่างงี้ปะหรือไงหรือว่าบ้านมีอันเดียว เออน่าจะมีอันเดียวเนาะเพราะว่า เพราะว่าอะไร ก็น่าจะมีอันเดียวนั่นแหละ ไม่รู้นะ อันนี้ก็หลังที่สองของน้องเขาคือจะบอกว่าเฮ้ยมันน่ารักมากเลยพี่ปอชอบหลังเนี้ย มันเป็นแบบดูตะมุตะมิมากเลยอะ นี่ เอออันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก จริงๆแล้วก็อยากสร้างบ้านแบบชั้นเดียวนะ เออมันดูแบบน่ารักไม่ต้องทำความสะอาดเยอะอะถ้าเป็นชีวิตจริงใช่ป่ะ แค่นี้พอมีห้องนั่งเล่นห้องนอนแหละแค่นี้พออุ้ยมาดูหลังนี้ดีกว่าทุกคนหวานมากๆเออเคยบอกว่าถ้าทำบ้านสีชมพูไปแล้วแล้วเป็นแบบกระจกมันจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูซิว่ามันจะเป็นไงนี่ไงแบบเนี้ย อ่ะ พี่ปอคะหนูชื่อหยกค่ะหนูสร้างบ้านกระจกสีชมพู ไปหน่อยนะคะโอเคไปแล้วน้องหยกอ่า นี่ พิงมีโพนี่ อะไรเนี่ยชมพูหมดเลยเฮ้ยเออมันก็จะเหมือนแบบสวนในฝันนิดๆว่าแบบ อารมณ์แบบในฝันในฝันอะไรอย่างงี้ว่าแบบ เจ้าหญิงเจ้าหญิงอะไรแบบ นึกไม่ออกอ่ะ แบบน่ารักน่ารักอ่ะ อันนี้แหละ อันนี้คาดว่าจะเป็น ไอ้ที่มันอยู่โรงนาป่ะ อันเนี้ยใช่ไหม ที่มันอยู่โรงนา นี่อะไรอ่ะ ลูกกรงเอ้ยมันก็เข้ากันดีนะ หาประตูทางเข้า <laughs> เข้าทางไหนเนี่ย ทางนี้ป่ะ โอเค ทำไมโต๊ะ โต๊ะมันเป็นสีชมพูได้ป่ะ ไม่ได้เนาะ ได้เท่านี้ใช่ป่ะ โต๊ะมันได้เท่านี้ใช่ป่ะ เฮ้ย มันได้อีกดิ ต้องเปลี่ยนสีให้มันเป็นสีขาวก่อนใช่ป่ะ แล้วค่อยให้มันเป็นกระจก เออ ใช่ไหม มันได้ไหม น่าจะได้อยู่นะ ออกทางไหนเนี่ย <laughs> อ๋อ ประตูทางนี้ เอ้ย มันก็ อันนี้อะไรเตียงอะ คือนอนไม่ได้พยายามนอนแล้วอะ หรือต้องกระโดดขึ้นไปไม่แน่ใจนะ หาทางขึ้นไม่เจอ อันนี้อะไรห้องน้ำ หรือเปล่า คือมัน มันชมพูไปหมดเลย มันหาทางออกไม่ได้ เออ น่ารักดีนะ เนี่ยชอบตรงนี้มากเลยอ่ะ ไอ้ที่มันยื่นยื่นออกมาตรงนี้คือแบบสวนข้างหลังบ้านอ่ะ โอ้โห มันสุดยอดความชมพูมากเลยทุกคน ใช่ มันสุดยอดความชมพูมาก น่ารักนะ นี่ เออ ชอบตรงเนี้ย ประตูรั้วตรงเนี้ย นี่อะไร ต้นไม้ชมพู น่าจะทำชมพูให้มันหมดเลยนะ น้องบอกหนูขี้เกียจเลยพี่ปอ แค่นี้หนูก็สองวันแล้ว นี่ เออ ไว้ถ่ายรูปเล่นตรงนี้ ไป หลังต่อไปจะบอกว่า ชอบมากเลยอะทุกคน คือน้องเขาเล่นสีอะไรได้ดีมากๆเลยทำแบบ เฮ้ย มันสวยดูดิ ต้องไปดูด้วยตาตัวเองนะ นี่ ไอ ดี น้องเขาอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ พี่ปอไปบ้านหนูหน่อยค่ะ ไอ ดี ตรงนี้นะ บ้านสี่ชั้นคนรวยค่ะ สร้างเอง ทำมาสี่ชั้นหนึ่งวัน สร้างอะไรนะ สร้างชั้นเดียวค่ะเหนื่อยมาก ฮะ สร้างวันเดียวหรือหลายวัน เอาดีๆ เฮ้ย แต่มันน่ารักนะ ชอบแบบว่า ความคิดสร้างสรรค์นะ โอ้ย มันแปลกอะ แปลกมากๆเลย แล้ว แล้วมันสวยมากอะ อ่ะ ดูเด็ดูเด็เห็นปะ มีสีหลายสี คือแบบ เฮ้ย เออเออน่ารักอะ ถ้าเป็นพี่ปอยจะทำได้ไหมอะ คือยังคิดไม่ทันไง อ่า ดูข้างใน สี่ชั้นทำอะไรบ้าง ชั้นล่างก็จะเป็นแบบ เอ้ย โล่งๆ มีคงมีครัว ตามอัธยาศัยเห็นปะ มีห้องนงห้องน้ำ นะ โอ้ อยู่บ้านกว้างขนาดนี้คือแบบว่าอะไร อะไรรู้ปะ ถูขี้ตาแตกเลยทุกคน โอ้โห สำหรับใครขี้เกียจอะต้องมีบ้านหลังเล็กเหมือนพี่ปอนะ อืม เพราะอะไร ขี้เกียจถูทุกคนเนี่ย มันไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลยอะ แค่ถูบ้านก็หมดวันแล้วทุกคน โอ้โห อย่างนี้ต้องจ้างคนใช้สักสิบคน คนละชั้นเลย นี่ ชั้นนี้เธอทำนะ ชั้นนี้ฉันทำนะ ดูดิ กว้างมากแค่เดินก็เหนื่อยแล้วอะทุกคน น้องทำดีด้วยนะ คือแบบว่าเสมอสนิท <laughs> เข้าใจป่ะ ประตูไม่พังงาบอ่ะ เออ กำแพงไม่พังงาบอ่ะ มันเสมอสนิทกันหมดเลย แสดงว่าเป็นมือ professional <laughs> แบบว่าสร้างเก่งแล้วอะไรเงี้ย อุ้ยนี่ประตูหน้าต่างบานนี้ชอบมากเลยอ่ะ คือออกแนวใสๆใช่ไหม เออเออสวยอ่ะ คือมันลงตัวไปหมดเลยนะ ชอบมากเลยอ่ะ โอ้ยไอเดียดีอ่ะ ทำได้ไหมพี่ปอ คิดว่าจะทำไม่ได้อะดิ อืม เนี่ยดูดิ เห็นไหม นี่อะไรชั้นอะไรละ ชั้นสองเอง <coughs> ชั้นสองและชั้นสาม อันนี้ชั้นสาม ขออภัยในความ <coughs> ไปทำอะไรมาพี่ปอ <laughs> ตะกี้กินข้าวโพดมาติดคอ กินข้าวโพดมาแล้วมันติดคอทุกคนยังไม่หมดเลยครับ อ่ะ นี่อันนี้ชั้นสามแล้วเดี๋ยวดูชั้นสี่ ชั้นสี่นี่ไว้จัดเลี้ยงเหรอ เอาไว้จัดเลี้ยงใช่ไหม นี่อาหารเต็มเลย โอ้โห กินกัน โห อยู่กันกี่พันชีวิตเนี่ยทุกคน เยอะมาก โอ้โห โอ้โห ถ้าเกิดว่ามีลูกแฝดนี่คือแบบ เอ้ย เคยดูเปล่าสารคดีอ่ะ มีเมียเยอะที่สุด มีลูกเยอะที่สุดอยู่ในบ้านเป็นร้อยกว่าคนนะ เอ้ย มันมีจริงนะของแบบเนี้ย เออ ต่อไปมาดูนี่ดีกว่า อะไรเนี่ย คืออะไร คืออะไรคะ พี่ปอคะไปดูร้านอาหารลอยฟัน ลอยน้ำลอยน้ำ <laughs> หน่อยค่ะ ถ้าไปหนูจะวิ่งรอบบ้านยี่สิบครั้ง แล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าหนูวิ่งรอบบ้านยี่สิบครั้งล่ะคะ นั่นน่ะสิ อะไรเนี่ย มันเป็นที่จัดคอนเสิร์ตไม่ใช่หรอ แล้วร้านอาหารลอยลอยน้ำอยู่ตรงไหนอะ น้องส่ง ไอ ดี ผิดหรือเปล่า หรือเปล่า ฮะ ไหน หรือมันอยู่ตรงนั้นพี่ปอไม่ได้ไป มันเป็นเต็นท์ไม่ใช่หรอ เป็นเต็นท์แบบว่าพัก แบบว่า big big mountain อะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม ที่เขาจัดคอนเสิร์ตที่เขาใหญ่ป่ะ แบบว่ามีอะไรเนี่ย เอ่อ ห้องน้ำ มีที่จัดคอนเสิร์ต มีที่นอนด้วย มีตั้งแคมป์ เออ เฮ้ย เฮ้ย แบบนั้นเลยใช่ไหม เย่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  แล้วเล่นคอนเสิร์ตเหนื่อยเสร็จแล้วก็มา เออเขาเรียกว่าอะไรนะนอน เอ้ย ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่แหละ ชัวร์ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ใช่เปล่าเอ้ย น่ารักอ่ะ น่ารักดีนะ โอเค ใช่สวนน้ำไออะไรนะ ร้านอาหารลอยน้ำหรือเปล่า มาบอกด้วย <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ไป มาดูบ้านหลังนี้คือแบบเฮ้ย เห็นแล้วตกใจมากเลยอะ เพราะอะไร เฮ้ย มันน่ารักมากเลยอะ เออ น่ารักซะจนอยากจะก๊อปปี้เลยอะ พี่ปอเอาอีกแล้วเหรอ อุ้ย สวัสดีค่ะพี่ปอ หนูอยากให้ไป อี พี สิบมาเลยเลยจ้ะ วันนี้เลยจ้ะ วันนี้วันนี้ อ่ะ มา ไปดูร้านอาหารของน้องเขาดีกว่า เฮ้ย ทำแบบเหมือนต่างประเทศมากเลยทุกคน มืออาชีพสุดๆ ไปเลย เฮ้ย สวยอะ ชอบมากเลยทุกคน สิบเต็มสิบไปเลย อะ ดูเดมีกงมีแก้วที่ล้างจงล้างจาน เฮ้ย สวยมากทุกค น โอ้ยมีลูกมะพร้าวร่วงตรงนี้ด้วยทุกคน โอ้โหมันบรรยากาศดีมาก โอ้ยสร้างดีอ่ะทุกคน อะไรอ่ะ สวยเข้าทางไหน <laughs> ฮะ <coughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <coughs> ยัง ไออีก เอ้ยหาทางเข้าไม่ได้อยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ป่ะตรงนี้ เอ้ย ตรงนี้เข้าตรงนี้ สมโง่จังเลยค่ะ โอ้ยสวย ตรงนี้ก็ทางเข้าได้โง่อีกแล้ว โอ้ยน่ารัก คือสวยแบบ สวยแบบสวยเลยอะทุกคนไม่มีที่ติอะไรเลยทุกคน สวยมากเฮ้ยนึกถึงแครอทเลยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยแครอทเลยส้ม สวยมากอะ โอเคทำดีมากเลยค่ะ บ้านติดชายทะเลยืมทำละครสั้นหน่อยนะคะ <laughs> เออใช่ใช่อ้าวหลังนี้กับหลังนั้นก็เหมือนกันบังเอิญทำด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย คล้ายกันเวอร์อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหลังคาพังเงิบเมื่อคืนโดนพายุ เมื่อคืนโดนพายุ พี่ปอคะไปร้านหนูหน่อยค่ะ ชื่อ หนูอะไรเนี่ย หนุนเหรอ หนุนหนุน หนุนหนุนค่ะ หืใช่ไหมเออใช่ โอ้น่ารัก เป็นร้านออกแนวอะไร นั่งชิลกินลมชมวิว เฮ้ยหิวชาบูขึ้นมาทันทีเลยทุกคน ตอนนี้อยากกินอะไรที่มันอร่อยอร่อย ในนั่งห้องแอร์หรือจะนั่งตากลม อ่า เลือกเอา น่ารักดีนะ อ่ะ นี่อะไรประตู พยายามจะเปิดให้รอยแล้วมีห้องน้ำ อันนี้ที่เตรียมอาหาร โอเคอยู่นะ อ่า ไปดูก่อนอ๋อ ออกทางไหนเนี่ย สับสนในชีวิตนิดนึง พักหายใจ พักหายใจ เออทำเป็นแบบว่าออกแนวแบบ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะหลายบรรยากาศในร้านเดียวใช่ไหม อยากจะมาถ่ายรูปก็ถ่ายไปตรงนี้ <laughs> มุมถ่ายรูปเยอะด้วยออกแนวคาเฟ่นิดๆว่ะ เออใช่ อันนี้อะไร ไม่อยากกินในร้านมากินตรงนี้ โอเค เฮ้ยหมดแล้วเหรอ <laughs> จบแบบไม่ทันตั้งตัวไปแล้ว